ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เทศกาลวันสงกรานต์นะครับ วันปีใหม่ของประเทศไทยของเรานี่เองครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาจัดทีมแบบพิเศษสุดๆครับ เพราะอะไรเพราะเดือนนี้คือเดือนเกิดของผมนั่นเองครับ นั่นก็คือทีมสุดยอดนักเตะที่เกิดเดือนเมษายนนั่นเองครับ และก่อนที่จะไปดูกันนะครับว่านักเตะคนไหนเกิดวันที่เท่าไหร่กันบ้าง ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากช่องหัวฟูดูบอลกันด้วยนะครับ เริ่มกันที่คนแรกครับได้แก่อังเดรโอนาน่าครับเกิดวันที่ 2 เมษายนนั่นเองครับ วันที่ 3 ครับได้แก่กราเบียลเจซุสนั่นเองครับ วันที่ 4 ครับเขาคือฮาวิเอเลียถัดมาวันที่ 7 นะครับได้แก่ระดับตำนานอย่างฟรองก์ริแบรี่วันที่ 9 เมษายนครับได้แก่ร็อบบี้ฟาวเลอร์วันที่ 10 ครับมีอยู่ 2 คนด้วยกันครับได้แก่เซกิโอมาเน่และตำนานอย่างโรเบโตคาร์ลอสครับวันที่ 11 ครับได้แก่เตียโกอาคันทาร่าถัดมาวันที่ 13 ครับวันสงกรานต์พอดีครับนั่นก็คือคาเลสปูโยนั่นเองครับวันที่ 18 ครับมีอยู่ 2 คนด้วยกันครับได้แก่รีวอกโอริกี้และผู้รักษาประตูของบาร์เซโลนาครับได้แก่วอสเซสเชสนี่นั่นเองครับถัดมาวันที่ 19 ครับได้แก่เจ้าหนูคอบบี้ไมนูวันที่ 21 ครับได้แก่กองกลางจอมเทคนิคนั่นก็คืออิสโกอารากอนนั่นเองครับถัดมาวันที่ 22 ครับนั่นคือระดับตำนานอย่างกาก้าครับผมวันที่ 25 ครับได้แก่วารานและระดับตำนานอย่างโจฮันครับนั่นเองครับต่อมาวันที่ 28 นะครับผมได้แก่จวนมาต้าและสิ้นเดือนครับผมวันที่ 30 เมษายนครับนั่นก็คือมาร์คอังเดร แทร์สเตเกนนั่นเองครับผม เอาละครับและวันนี้นะครับการจัดทีมของผมจะไม่ได้มาง่ายๆเหมือนเดิมนะฮะผมจะทำการสุ่มนักเตะจากวงล้อสุ่มเพื่อหานักเตะเข้าทีมนั่นเองครับ ไปดูกันว่าจะได้ใครเข้าทีมกันบ้าง ไปกันเลยครับผมเริ่มกันที่ตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับที่เกิดเดือนเมษายนมีอยู่ 3 คนด้วยกันนะฮะผมก็จะทำการสุ่มกันไปเลยนะฮะว่าผมจะได้ใครเข้าทีมครับไปเลยฮะ และนี่คือนักเตะที่จะได้เข้าทีมของผมครับมาดูกันว่าเขาจะเป็น easy ฮะ คนนี้ครับนั่นก็คือมาร์คอังเดร แทร์สเตเกนนะครับเกิดวันที่ 30 เมษายนนั่นเองครับเอาละครับและนี่นะครับก็คือวงล้อสุ่มนะฮะที่รวมนักเตะนะครับทุกตำแหน่งอยู่ในนี้นะครับที่เกิดเดือนเมษายนนั่นเองครับมาดูกันว่าอีก 10 ผู้เล่นที่จะได้เป็นนักเตะของเราครับ จะได้ใครกันบ้าง ไปเริ่มกันที่คนแรกกันเลยครับก็เรียกได้ว่าถ้าเปิดได้ใครผมก็จะนำคนนั้นนะครับ ไปอยู่ในทีมของเราได้เลยฮะนี่ฮะคนแรกได้แก่ เจ้าหนูฮาวิเอเลียตนั่นเองนะครับไปดูคนที่2กันต่อเลยนะครับ และคนที่2ครับนั่นก็คือ ตำนานอย่างโรเบโต คาร์ลอสนั่นเองนะครับผมคนที่3ครับเขาคือ มาลุ้นคนที่3นะฮะ จะได้เป็น เซนเตอร์แบบนี้แหละนะครับนั่นก็คือคาร์เลส ปูโยนี่นะครับเอาละเปิดมาได้กองหลัง2คนแล้วนะถือว่าอุ่นใจนะมีกองหลังใช้แล้วนะครับคนที่4ของเราครับ คือ นี่มหาเทพครับดีวอกโอริกี้โอ้โห คนที่5นะครับ มาดูกันว่าจะได้เป็นใคร และหยุดที่ ฟองริแบรี่นั่นเองครับผม ไปลุยกันต่อคนที่6นะครับจะได้ใคร คนที่6นั่นก็คือ กองกลางอย่างควนมาต้านั่นเองครับผมมาดูคนที่7กันบ้างนะครับผมว่าจะเป็นใครนะ คนที่7ของทีมเราครับได้แก่ นี่เลยครับผมเซกิโอมาเน่นั่นเองครับผมเอาละครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็คือผู้เล่นทั้ง7คนเนี่ยนะฮะกองหน้าเนี่ยน่าจะเต็มแล้วนะครับ3คนแล้วด้วยกันนะฮะผมต้องการกองหลังและกองกลางนั่นเองครับมาดูกันว่าผมจะสมใจหรือเปล่าไปฮะ คนที่8ของเราครับขอให้เป็นกองหลังกับกองกลางครับและมาอยู่ที่หยุด กองหน้าอีกคนครับนั่นก็คือกาเบรียลเจซุสนั่นเองครับ ไปกันต่อครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับขอเป็นกองกลางและกองหลังนะไม่เอากองหน้าเหมือนเมื่อกี้นะครับกองกลางครับนี่เลยครับได้แก่อิสโกอาลากอน เอาเลยครับและมาถึงคนสุดท้ายของเราครับผมต้องการกองหลังมากๆเพราะตอนนี้กองหลังมีแค่2คนนะผมต้องการ ราฟาเอลวารานนะครับซึ่งมีอยู่ตัวเดียวนะมาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่า ไปครับ และราฟาเอลวารานต้องมาแล้วแหละ กาก้าครับผม เอาละครับและนี่คือทีมของเรานั่นเองนะครับสุดยอดนักเตะโคตรทีมที่เกิดเดือนเมษายนนั่นเองนะครับมาในแผน 3-4-1-2 นั่นเองนะฮะผู้รักษาประตูครับมาร์ค อันเดแทรสเตเกนครับกองหลัง3คนโรเบโต คาร์ลอส คาร์เลส ปูโยและกองหลังนะครับคนใหม่ของเรานะฮะนั่นก็คือดิออก โอริกี้นะครับเขาเป็นเทพเขาเล่นได้ทุกตำแหน่งอยู่แล้ว <laughs> นะฮะมาดูที่กองกลางนะครับกลางรับ 2 ตัวกันบ้างนะเป็น CM นะครับผมได้แก่ฮาวิเอเลียตและจวนมาต้านะครับผมริมเส้นฝั่งซ้ายคือฟองริแบรี่ครับริมเส้นฝั่งขวาเป็นอิสโกอารากอน playmaker ครับ CAM ได้แก่กาก้าและกองหน้าคู่ 2 ตัวนะครับได้แก่กาเบรียลเจซุสและเซอร์กิโอมาเน่นั่นเองนะครับผม และทีมของเรานะครับก็ต้องทำภารกิจจากกล่องสุ่มภารกิจปริศนากันเช่นเคยนะครับเราก็จะทำการสลับกล่องเหมือนเดิมและเราก็จะให้มัน random ภารกิจมาให้เราเลยนะว่าเราจะได้ภารกิจอะไรนะฮะ ไปลุ้นด้วยกันเลยครับผม 1 2 3 เปิดครับ นี่คือภารกิจครับทำประตูด้วยการเปิดมุม โอ้โหและนี่คือภารกิจของเราครับถ้าผมไม่สามารถทำภารกิจนี้สำเร็จนะฮะผมจะต้องสุ่มลบนักเตะจากทีมนี้1ผู้เล่น1คนด้วยกันครับ ไปดูกันว่าผมจะสามารถทำได้หรือเปล่า ไปกันเลยฮะ let's go เอาละครับมาดูกันเลยนะครับว่าเราจะสามารถทำประตูจากลูกเตะมุมได้สักลูกหรือเปล่านะถ้าทำไม่ได้ก็ต้องลบสักคนหนึ่งในนี้นะฮะ เอาละครับนี่คือคู่แข่งของเราครับ OVR 107 นะในแผน 4-3-3 Attack ครับ เราจะทำการ ไปเลยฮะ คือแผนของผมเนี่ยก็คือน่าจะต้อง ส่งบอลนะเพื่อที่จะ ไปด้านข้างนะฮะ โรนัลโดโอเคนาซาริโอเดลีมาโอ้โหแข็งแกร่งมาที่โคพาเมอร์โอเคครับเรายังได้อยู่โอ้โหดียอกโอลิกี้นะเมื่อกี้นี้ตัดบอลมาได้ครับ สวยหรูเลยทีเดียว แล้วลูกนี้ครับตอกส้นไปเฮ้ยยังไม่ได้เอ้ายังได้อยู่แล้วยังไงครับผมจะทำการ เลี้ยงครับเลี้ยง ออก <laughs>
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ทำไมเขาไม่เข้ามา ผมอุตส่าห์เลี้ยง เพื่อที่จะให้เขาแบบเข้ามาหาผมแล้วนะ ให้คู่แข่งไม่ได้ตั้งตัวแล้วโอเค สวยครับเปิดมา ที่นี่ไง นี่ไงเซกิโอมาเล่เซกิโอมาเล่ โอ้โห ยังไงเตะออกไปดิ สวยเซกิโอมาเล่สวยโดนเราออกครับ ขอสักลูกชนไป ชนไป ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าแล้วคูโบยิงครับเรายังสกัดไว้ได้คาเลสปุโยส่งมาให้กับฟองริแบรี่แล้วตอกส้นมาลูกนี้ เห็นเพื่อนพี่ครับกาเบรียลเจซุสไม่ได้เอายังไงกันต่อมาอยู่กันที่ตรงนี้ครับคูโบจะตอกส้นไปแล้วคาเลสปุโยยังได้อยู่ครับฟองริแบรี่ครับขอแบบนี้แล้ว หลอกไปหนึ่งทีหลอกไปหนึ่งทีกาก้าส่งออกไปสวยกาก้ามา กาก้ามาเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิ เอาได้ลูกเตะมุมเฮ้ยโอ้กรรมการคุมกำเนิด อะไรวะ โอ้โหเอ้ยเอาไปดูกันเลยฮะ โอ้ <laughs> โอ้โหเมื่อกี้นี่จะได้ลูกเตะมุมอยู่แล้วนะทุกคน ส่งเข้ากลางมาที่จวนมาต้าก่อนจวนมาต้าครับให้เซกิโอมาเน่ มาเน่เอายังได้อยู่ เอาแล้วเปิดไปกัน วิ่งครับวิ่ง วิ่งครับ โอ้โห เราไม่ให้ไป นี่ฮะ มาดิลอเรนเต้ ส่งขึ้นมาให้กับเรดี้กาก้าทุย ต้องแบบนี้โอ้โหเลี้ยงออกไปเองอะ
ถ้ามีครั้งที่สองล่ะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อ
โอ้โห เอาละครับเซกิโอมานี่ เอา อีหยังล่ะอีหยังดับบัตเนี่ย มาแล้วอิสโกอาลากอน อิสโกอาลากอน
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
เอาครับจะได้หรือเปล่าเอาแล้วยังไงโรเบโตคาร์ลอส จะต้องนี่ฮะโอเค มาร์คเอเดแทสเตเกนครับ ยังมีโอกาสอยู่หรือเปล่า เรายังมีโอกาสอยู่หรือเปล่า เรายังมีโอกาสอยู่หรือเปล่า ยังมีโอกาสอยู่หรือเปล่าทุกคน และ ยังไม่หมด ยังไม่จบเกม ยังไม่จบเกม <laughs> เลี้ยงออกไปเองครับโอ้โห โอ้โหเรียบร้อย เอาละครับและทีมของเราก็ไม่สามารถทำภารกิจสำเร็จจนได้นะครับผมจะต้องทำการสุ่มลบนักเตะจากทีมนี้1คนด้วยกันไปดูกันว่าจะเป็นใครครับและนี่นะครับคือ11ผู้เล่นนะฮะที่เราจะทำการสุ่มลบนักเตะ ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะไม่สามารถเอาไปขายต่อได้นะ ไปดูกันเลยว่าจะเป็นใครครับขอตัวไม่แพงแล้วกันนะ ซึ่งตัวที่เอามาก็ไม่แพงหรอกนะฮะแต่ว่า ก็ขอตัวเล็กๆน้อยๆที่มันไม่แพงเท่าไหร่ดี เป็นเซกิโอมาเน่ครับ ก็ประมาณ100 กว่า M นะ นะฮะ เอาละครับและผมจะให้เซกิโอมาเน่นะครับเป็นอะไรนะครับเพื่อ train ให้กับ เวอร์จิลฟานไดนะอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขานั่นเองนะฮะ ไปครับ bye bye เซกิโอมาเน่ครับ เรียบร้อยนะฮะ เอาละครับสงกรานต์นี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับใครที่กำลังเดินทางกลับต่างจังหวัดหรือว่าไปเที่ยวนะครับก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกๆท่านเลยนะครับและสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับทุกสิ่งที่ทำสวัสดีครับ